ขอความกรุณางดสปอยเพื่ออรรถรสในการรับชมของแฟนช่อง แต่สามารถอธิบายเพิ่มเติมในส่วนของคลิปนี้ได้เหมือนเดิมนะ ขอบคุณครับ
สำหรับใครที่ต้องการสนับสนุนเราทั้งสอง ก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องทางต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Facebook IG Twitter YouTube เพียงเท่านี้ก็สามารถสนับสนุนพวกเราแล้วครับ ส่วนแฟนช่องท่านไหน ต้องการสนับสนุนพวกเราเพิ่มขึ้น ก็สามารถกดสมัครสมาชิก เพื่อรับสิทธิพิเศษกว่าใครๆ ไม่ว่าจะเป็นสามารถใช้งานอิโมจิประจำช่องได้ สิทธิ์ดูวิดีโอก่อนใคร รับชมคลิป Exclusive จากเราทั้งสองคนในอนาคต และที่สำคัญสามารถเข้าร่วมกลุ่ม Discord เพื่อมาเป็นครอบครัวชวนเธอมารีแอคด้วยกันนะครับผม และสุดท้ายขอย้ำชัดๆอีกครั้งนะครับว่าถ้าหากใครไม่สมัครสมาชิก ก็ยังสามารถดูคลิปได้ตามปกติเหมือนเดิมเช่นเคยทุกสัปดาห์ครับ อืม
ด่านที่สาม
โอเค
สึนามิ
ใช่ ผ่านคลื่นซัด อืม
<laughs> ซึ่งตอนแรก
<chuckles>
พี่ใต้บอกอุ้ยมันดูแบบทำไมดูซอฟต์จัง
เออ ใช่ซิจิ๋วจริงว่าเออมันทำไมแค่นี้เองเหมือนจะง่ายกว่าเออไอ
ก็ยังไม่ได้มาเลยเนี่ยก็เริ่มก็รีบตัดสินซะเหลือเกินว่ามันง่าย
<chuckles> เออ พอมาปุ๊บ
<laughs> เสียทรงเลย
<chuckles> เออแล้วก็นอนแอ้งแม้งกันทั้งหมดโอ้โหแต่ถังซานก็อยู่ได้นานนะ
เออ อืมสามชั่วยาม
เนาะ เพราะต่ำสุดน่าจะ3แล้วก็มาเท่าไหร่นะ6หรือ5นี่แหละ
อืม
อืมแล้วเพิ่มขึ้นอีก
คือเขาต้องใช้เวลา1 ปีใช่ไหมที่ฐานนี้
ใช่แต่ต้องเก็บอะให้ได้อย่างน้อยวันละ 3ชั่วยามปะ
อ่า ใช่ใช่ทางซานเป็นสองเท่านี่ของทุกคน
อืม ถังซานต้อง10ชั่วยาม
อ่า แล้วก็หลังจากที่เขาแบบกำลังทยอยเก็บเนาะช่วงนี้เขาก็ทำให้เราดูแล้วก็ผ่านไปอะไรเงี้ย
อ่า ใช่
ก็มีฝั่งหนึ่งเนาะฝั่งวิญญาณยุทธสำนักวิญญาณยุทธก็เปลี่ยนเป็นชื่อจักรวรรดิวิญญาณยุทธ
อืม ใช่เขาเหมือนเขาเตรียมพร้อมแหละเหมือนกับ่
อ่า ใช
ทำเป็นกองทัพเหรอตอนเนี้ย
ก็รวมกับเจ็ดสำนักใหญ่ที่เพิ่งสถาปนาขึ้นใหม่อะเนาะ
ใช่ เจ็ดสำนักใหม่อืม
เออเจ็ดสำนักใหญ่สำนักใหม่ด้วยเอ่อแล้วก็แบบมอบตาอะไรสักอย่างหนึ่งให้แหละ
ใช เออตาของจักรวรรดิเขาแหละ
ประมาณว่าให้แบบว่ามีอำนาจในการที่จะแบบ
ใช่ถ้าใครไม่เข้าร่วมอ่ะก็ฆ่าได้เลย
อ่า สังหารได้เลย
เออเป็นพวกนอกรีตไปเลย
นอกลีดเลยเหรอ
<chuckles> นอกรีต <chuckles>
<laughs> นี่
อือฮึ
แล้วก็นี่ไงสถาปนาแต่งตั้งหูเลียนาด้วย
เออมีแบบ
นาน่า
มีอำนาจแบบสามารถสั่งย้ายได้หมดเลยอ่ะ
สั่งการ ของทหารด้วยนะ
เออ ยกเว้นผู้อาวุโสนี่แหละพวกแบบ
อ่าอ่า
พวกอะไรนะ เขาเรียกว่าอะไร พวกราชทินานามพรหมยุทธ์อาจจะย้ายไม่ได้
อืม อืม
แต่ย้ายพวกแบบ พวกนั้นได้หมดเลยทหารอะไร
อืมใช
อุ้ย่เป็นรองแค่ฝ่าบาทนะฝ่าบาทของเขาอ่ะ
อ่า ใช่
อืม
แล้วพี่คนนั้นก็บอกว่าจะไปอยู่เคียงข้างให้ได้เออชัดเจนเลยว่าชอบหูเรียน่ามาก
เออ ใช่เขาชอบเขาชอบ
แต่คนนี้ไม่ชอบถังซานนะ
<chuckles> เพราะ
เคยพูดถึงถังซานบ่อยมากเลยว่าแบบไอ้ยนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแต่ว่าหูเนี่ย
ใช่ เพราะเขารู้ไงว่าหุ่นเรน่าน่ะชอบไง
ชอบใช่ไหมเพราะว่าหูเรน่าก็ยังเก็บหน้ากากไว้อะ
ใช่เขายังชอบอยู่
เออ
อืม
เลยแหละอาจจะเป็นตัวแปรอย่างที่เราเคยเดากันแหละเพราะว่าเขามีอำนาจขนาดเนี้ยเขาต้องเป็นคนที่อนาคตเขาน่าจะช่วยฝั่งถังซานแน่
ใช่ เนาะ เออ ใช่ในอนาคตแบบว่าทหารหยุดนี
ๆเอ๊
่
คิดไว้ละ
เออ
<laughs> โอเคเดี๋ยวดูต่อนะคะ
โอเค ครับ